สวัสดีครับกลับมาชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กับทีมงานสจริตลำ นะครับที่บ้านหนองเต็งน้อย ตำบลหนองเต็งกระสังบุรีรัมย์ครับมาแล้วครับจวนแล้วครับ เที่ยวที่แล้วนี่ติดลมไม่เป็นท่า พระเอกตายตอนจบ เที่ยวนี้ครับรอดไม่รอดครับ ขุดกันใกล้ๆเอาเอาเอาเสียนิก โอ้ โอ้โอ้ยุบแล้วยุบแล้วยุบยุบ โอ้ เทงานปากบ่อครับ เที่ยวแรกของเสียนิกนั้นเกมไปแล้ว นี่คือเที่ยวที่สองครับสำหรับคลิปนี้ เป็นเที่ยวแรกของคลิปนี้ นะครับ คลิปที่แล้วเสียนิกเกมอยู่ตรงนู้นครับ แล้วก็เจ้ายอดอัศวิน เกมอยู่มุมนู้นครับ เลยรถไถไปนู่น มาแล้วเสียนุ เสียกุ้ง เอาดินออกมาแล้วก็ หาที่ลงไม่ได้ครับ ไม่เปิดรั้วแล้วก็ไปนู่นเลยเอาไปเทในหมู่บ้านแล้ว ตอนนี้ก็เป็นทางด้านเสียนุครับเข้าเวรแทน ทีแรกนั้นเสียกุ้งเข้าเวรแทนยอดอัศวิน คราวนี้เสียกุ้งไปแล้วเหลืออยู่คันเดียว เสียนุเข้าเวรแทน ก็ประกบชุดเลยครับ ประกบคู่เลย รอบละสิบ ได้สิบแล้วจอด สำหรับเจ้ายอดอัศวินครับติดฟิล์มอยู่ ติดฟิล์มกรองแสงทับตัวเดิมเข้าไปอีกนะครับอยู่ด้านนู้น บริการโดยอาณาจักรประดับยนต์ครับ เดี๋ยวดูชุดนี้กัน จะโหดมันฮาขนาดไหน อย่ากระพริบตา ที่ขุดดินนั้นขุดเอาฝั่งสระครับ ฝั่งสระสูงๆมาเท บางๆครับ ห้าสิบหกสิบเซนให้เต็มผืนนา ที่เรายืนอยู่นี้ เริ่มต้นก็ว่าจะขุดมาจากฝั่งโน้นครับแต่ว่ายอดอัศวินก็ติดเสียกุ้งก็ติดออกตัวเลย แต่ว่าเสียนิกเนี่ยมาติดอยู่ที่เทนะครับ จนล่วงเลยมาจนถึงคลิปนี้แล้วครับ เมื่อสักครู่ก็เกือบไป เสียนิก ปล่อยตัว โอ้สุดจัดสุดจัด สุดจัดเลยครับ ปากบ่อมหาโหด โคตรดุเดือด นี่เป็นร่องยุบเลยยุบเห็นเห็นเลยครับ ฝั่งของเสี่ยนุ นะครับ รอบนี้ก็จะเป็น ฮีโน่เมกาปะทะอีซูซุเดก้าครับ นี่สายลั่น เมกานี่เทอร์โบ นี่ธรรมดาครับ รับรอง แก้วหูแตกแน่นอน เอฟ ซี เสี่ยนุ เตรียมตัว ระทึกใจกันได้เลย นะครับรับรองว่าถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณ อย่างแน่นอนครับ ปล่อยตัว โอ้โห โอ้โหโอ้รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับโอ้คนดำแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ รอดไม่รอดครับโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ กันชนถึงพื้นเลยครับเสี่ยนุลงมา <laughs> เรียบร้อยนี่เป็นเที่ยวแรกของเสี่ยนุ เรียบร้อยเลยครับ โอ้ เทเลยเสี่ยนุ ต้องเทอยู่แล้วครับอาการนี้ต้องเททิ้งอยู่แล้ว เสี่ยนุบอกไม่ต้องบอกกูก็เท เอาละ ภาพนี้ค่อนข้างจะย้อนแสงครับ ยังไงลูกพี่ <laughs> มันไม่ดีดเอารถไถไหม รถไถปะ ฮะ <laughs> ใส่เสื้อของอบตเวียงสะอาดครับ ถิ่นฐานภูมิลำเนา นะครับแต่ว่าบ้านเกิดนั้นยางศรีสุราษฎร์ สารคาม มาอยู่อบตเวียงสะอาดพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคามครับเสี่ยนุ โอ้พอยกแล้วหน้ากดโอ้กันชนถึงพื้นเลย งอแล้วมั้งนี่ เสี่ยนุ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โน่นเลยโน่นเลย ถอยยาวถอยยาว โอ้โห ชุดนี้เสี่ยนุเอาไปกินครับ อ้าวฝั่งโน้นปล่อยตัวแล้ว เสี่ยนิกรอบนี้เสี่ยนุเอาไปกินครับช็อตติดลม อ้าวอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ขึ้นได้เฉยเลยครับ โคตรแรงเลย ตั้งลำไม้ เหยียบเหยียบ พอพอโอ้ <laughs>
เลยดับเลย
พอพอโอ้ยโอ้ย เดินหน้ามา อ่า นึกว่าจะยกที่ไหนได้ตั้งหลักพุ่งไปอีก โอ้ โหเหลือเกิน เสียเน็กเนี่ยขึ้นได้ครับไม่ขายหน้าครับแต่ว่าเสียโนครับเมื่อสักครู่ โชคดีว่าขึ้นได้ด้วยตัวเอง กันชนเกือบหักแล้วครับ กันชนเกือบหัก เจเปียนี่หยิบระดม มายัดจมูกเลยครับแม่กันชนหักเมื่อกี้นี่เสียเงินอีกแล้วกู เจเปียบอก อ้าวให้โอกาสอีกรอบนึง ถ้าไม่ติด ก็จากลาครับแต่ถ้าติดครับอยู่ยาวครับ เอาละขึ้นรถแล้วครับ เอฟ ซี เสี่ยนุ หายาดมไว้ครับ ไปแล้ว หลุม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 โอ้โห เอาเอา โอ้สบาย สบายแล้วสบายแล้ว ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ เอาลากันเพียงเท่านี้ครับผม แล้วค่อยกลับมาชมกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ